เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟสปาเกตตี้ของเรานะคะ
Mit Bärlauch.
สปาเกตตี้
Carbonara.
อือฮึแล้วก็ใส่ Bärlauch ด้วย ประมาณนี้เลย ไข่ตุ๋นเป็นไงบ้างอร่อยไหม
Mhm.
อือฮึซุปก็ร้อนเอาระวังนะแม่จ๋าก็จะใส่อ่าเป็นโอ้น่ากินมาก ช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกไปไสแม่จ๋าก็จะวนเวียนอยู่แต่ในครัวเฮ็ดอาหารการกินค่ะ และในสวนหลังบ้านของเรากระเทียมป่าค่ะพี่น้องออกเยอะมากๆกำลังออกเลย เดี๋ยวมื้อนี้มาเก็บกระเทียมป่าไปเฮ็ดกับข้าวกันกินค่ะ เมนูโปรดของน้องอเล็กก็คือสปาเกตตี้นะคะ อือฮึ
Wieso?
Wieso ist Bärlauch?
เนี่ยข้าวหลาม เต็มเลยเนี่ย
Ich weiß, aber es ist so schwer zu wissen, wo das ist.
คนอยากกิน เมนูสปาเกตตี้ Bärlauch ซอส มามามาเอาเก็บเลย ดึงเอาใบใหญ่ๆนะป๊าใบสวยๆนะเอา
I found, I found thousand.
อันนี้ดอกไม้มามานะนี่ป๊านี่ ดอกไม้นะนี่ตรงนี้นะ ระวังดอกไม้มามาด้วย เอามาเก็บช่วยป๊าป๊าว่ะ กระเทียมป่า นี่ ใครไปเก็บในป่าก็ต้องระวังนะคะ เขาจะมีแฝดเหมือน แต่ว่าของเราคือเขาเก็บบ่อยแล้วก็กินบ่อยเรารู้แล้วว่าอะไรยังไงนะคะเอาไปเฮ็ดส้มผักกระแสบ ดอกเขาเอามาผัดกระแสบนะคะ ใบงามๆเลย ดอกไม้ก็อยู่ตรงนี้แหละ ปลูกผสมกันไม่เป็นปลูกผสมกันดอกพี่น้อง เวลาเขาเป็นดอกแก่บัดนี้ใบเขาร่วงไหม อันเม็ดเขาร่วง เออ ดอกแก่แล้วเม็ดเขาร่วง เขากับแบบว่าปิวไปทั่วแล้วก็เกิดเต็มนะคะ นี่ เต็มเลย เอ๊ะดูดอกไม้สวยแท้นี่ อันนี้เขาก็เกิดเอง นี่ สวยมาก อยากบอกว่าตรงขามสวนของเพื่อนบ้านอ่ะ มันปิวเด้พี่น้องปิวไปหากันแล้วก็เกิดเบิงเบิงข้างๆนั่นเด้อเพื่อนบ้านเพิ่นก็เต็มอยู่ สวนพุ่นบ้านของคุณยายทั้งพุ่นแห่งเต็ม แต่ว่าของคุณยายน่ะเพิ่นมีหลากหลายสีเต็มสวนของเพิ่นเลยนะคะ และอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นผักเสียนปลานะคะผักเสียนเอามาดอง ผักเสียนป่า เยอะมาก อันนี้ก็ระบาดคักเด้พุ่นอยู่ทางพุ่นแม่จ๋าก็ถอนทิ้งเต็มเลย โอเค รีบเก็บจะได้ไปทำสปาเกตตี้ บรรยากาศทางพุ่น บรรยากาศก็ดีแห้งมานี่ เอาเบิ้งทิวลิปของมาม่ามาแล้วนี่สีนี่สวยจังเลยนี่ เนาะสวยป่ะปะ
Mhm.
อือฮึ
Gut.
เก็บแค่นี้แหละไม่มีคนกินนี่ทำซอสอเล็กนี่มาเก็บผักอันนี้ให้มาม่ามานี่คะน้าใบหยิก เก็บเลยลูก เดี๋ยวมาม่าจะบอกเดี๋ยวเดี๋ยว ตัดตรงนี้
Here.
จับจับยอดนี้ จับอย่างนี้ แล้วก็ตัด ตัดให้ขาดทีเดียวเลยตัดทั้งนี้
Here.
ยะ เออ นั่นแหละลูก อือฮึ
Not our. Look, not our.
เออ ก็มือหนึ่งจับแล้วก็มือหนึ่งตัดก็ไม่เอาว่ะหรอกลูก เอาใส่ตะกร้า นี่นี่ตรงนี้ ตรงนั้นพอแล้วพอแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ no no no
I can do whatever I want.
ระวังมันจะไปชนตรงนู้น เออ ระวังตรงนู้นขาด เบาๆ เออ นั่นแหละ อันนี้ด้วย อันนี้ก็ดอกแล้วนี่ตรงนี้ อือฮึนั่นแหละลูก เออ นั่นแหละ ระวังมือ อย่า อังเก อันนี้ด้วยนี่ อันนี้ตรงนี้ ตรงนี้
I wanted to do that
เหลือใบนี้ไว้เออ
before.
เหลือใบนี้ไว้ ระวังมือนะ อือฮึโอ้ยหลุ่นมือเถอะเนาะ ใบนี้ด้วยเนี่ย ออกดอกแล้วเนี่ย ตรงนี้ตัดตรงนี้
Yeah, I tried to do that.
โอเคมามาจับช่วย เอากะเก็บออกเลยเพราะว่าเขาเป็นดอกเนาะแม่จ๋าบ่อยากได้เมล็ด เขานะคะ
Here, oder?
เดี๋ยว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 มามาดูก่อน
There.
ตรงนี้ตรงนี้ ต้นใหญ่นี่ ต้นใหญ่นี่ ตรงนี้ตรงนี้
Oh, no, but here, here.
นะอันนี้เอาไว้ให้เขาแตก ตรงนี้ นั่นแหละ โอเค
We do like this.
ก็คือคิดว่าเฮาตัดยอดเขาแล้วกะ เขาก็จะมีแขนงให้เฮาบ่เป็นหยังนะคะ ที่แรกก็ว่าจะเก็บแต่กระเทียมป่าไปเฮ็ดซอสสปาเกตตีให้น้องอเล็ก พอมาเลาะเบิ่งสวนเห็นคะน้าใบหยิกเขาออกดอกแม่จ๋าก็เลยเก็บเดี๋ยวจะไปตำน้ำพริกกินมื้อนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าครัวไปเฮ็ดสปาเกตตีให้น้องอเล็กกันค่ะ มื้อนี้อเล็กก่อนไปโรงเรียนขอเมนูสปาเกตตีซอสกระเทียมป่าอีกแล้วค่ะพี่น้อง ป๊าป๊ากำลังทำให้นะคะ ตั้งน้ำมันใส่กระเทียม แล้วก็ใส่ใบกระเทียมป่านะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เป็นหมูรมควันหรือเบคอนหรืออะไรต่างๆก็ได้แล้วแต่ชอบเลยเนาะประมาณนี้นะคะ ในระหว่างเฮ็ดน้ำซอสแม่จ๋าก็จะต้มเส้นสปาเกตตี้นะคะได้เวลาเพิ่นจะเลิกเรียนแล้วค่ะ เดือดได้ที่เติมน้ำจืดลงไปนะคะ โอเค แล้วก็เพิ่มความนัวด้วยครีมนมค่ะ นี่นะคะ
Carbonara sauce.
อันนี้ก็จะเป็นซอสสำเร็จรูปคล้ายๆคนอร์คล้ายๆผงปรุงรสบ้านเฮาแหละนะคะ แต่ว่าเป็นรสคาโบนาร่านะคะ นี่ซอสสุกได้ที่แล้ว เส้นสปาเกตตี้สุกได้ที่แล้ว เวลาเราจะกินเราก็เอามาคลุกกันค่ะ แล้วก็เสิร์ฟได้เลยกินได้เลย เก่งของเราเลิกเรียนแล้วเราก็เอาเส้นที่ต้มไว้แล้วเนี่ย <laughs> เฮียใส่เฮียใส่คลุกกับน้ำซอสเลยค่ะ นี่นะ แล้วก็เพิ่มผงชีสเข้าไปนะคะ เพิ่มความหอมความนัวนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลย
Carbonara.
เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟสปาเกตตี้ของเรานะคะ
Mit Bärlauch.
สปาเกตตี้
Carbonara.
อือฮึแล้วก็ใส่แบะเหล่าด้วย ประมาณนี้เลย เสิร์ฟร้อนๆเฮ็ดน้ำซอสไว้ก็ง่ายนะคะ แล้วก็ต้มเสร็จไว้ เพราะว่าน้องอเล็กเพิ่นก็มาก็เอามาคลุกกันแล้วก็อุ่นกินได้เลยนะคะ ร้อนๆแซ่บบ่
แซ่บมาก
แซ่บมาก อืม กินหมดไหมนี่
Ja.
โอ้ ชามใหญ่มากอ่ะกินไปกินไปมื้อนี้แม่จ๋ากะบ่อยากดอกเพราะว่าแม่จ๋าเจ็บคอเดี๋ยวแม่จ๋าจะเฮ็ดข้าวต้มกินค่ะพี่น้องแล้วก็ยำไข่ต้มนะคะ กินกับข้าวต้มร้อนๆเนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะเฮ็ดข้าวต้มก่อนค่ะ มีไข่ต้มเหลืออยู่แม่จ๋าก็จะเอามาทอดๆแล้วก็เดี๋ยวจะผ่าครึ่งเฮ็ดยำไข่ต้มกินกับข้าวต้มข้าวต้มของแม่จ๋ามื้อนี้ก็จะเฮ็ดจากข้าวโอ๊ตค่ะพี่น้องก็เป็นอิหยังที่แบบว่าเฮ็ดง่ายๆนะคะ อันนี้จะเป็นนมอัลมอนด์แม่จ๋าใส่นมอัลมอนด์แทนน้ำเพราะหยังเพราะว่านมอัลมอนด์แม่จ๋าซื้อมาน่ะกินบ่ทันแม่จ๋าก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นน้ำข้าวต้มนะคะ แทนน้ำเปล่าเนาะก็ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็แม่จ๋าจะใส่ข้าวโอ๊ตแบบที่อันนี้คือแบบเต็มเม็ดที่แม่จ๋าหุงแช่ช่องฟรีซไว้เนาะแม่จ๋าก็จะใส่ลงไปสองช้อนเนาะแล้วก็ทีนี้ก็จะใส่ข้าวโอ๊ตแบบแบนนะคะอ่าสองช้อนโต๊ะแล้วก็อันนี้จะช้อนสุดท้ายหนึ่งช้อนโต๊ะนี่ก็จะเป็นข้าวโอ๊ตแบบบดนะคะ เอาใส่ต้มลงให้เข้ากันเนาะเสร็จแล้วแม่จ๋าก็จะใส่ขิงซอยลงไปต้มพร้อมกันเลยเพราะว่าแม่จ๋าบ่อยากเอาขิงสดๆน่ะมาโรยตอนที่เราต้มข้าวต้มเสร็จแล้วนะคะ เนื่องจากว่าแม่จ๋ามีอ่าปัญหาเรื่องกับท้องไส้แม่จ๋าก็เลยพยายามจะเฮ็ดผักทุกอย่างเนี่ยเอามาต้มนะคะเฮ็ดให้สุกก่อนกินประมาณนั้นเพื่อลดอาการท้องอืดของแม่จ๋านะคะเสร็จแล้วแม่จ๋าก็จะใส่ลูกชิ้นปลาลงไป ซึ่งเป็นลูกชิ้นปลาที่แม่จ๋าเฮ็ดเองปลาผสมกับเนื้ออกไก่นิดนึงนะก็ได้โปรตีนจากเนื้อสัตว์แหน่ประมาณนั้นสำหรับผู้ใดมักเนื้อสัตว์อิหยังต่างๆอย่างอื่นก็สามารถใส่ลงไปได้เลย แต่ถ้าผู้ใดบ่มักก็สามารถเฮ็ดเป็นแบบเหมือนข้าวต้มกุ้ยก็ได้เช่นกันนะคะ และตบท้ายด้วยพริกไทยดำตำหยาบๆแหน่เพิ่มความเผ็ดให้ข้าวต้มของเราเนาะเสร็จแล้วก็ชิมรสเบิ่งตามที่เราต้องการเลยค่ะ เสร็จแล้วตบท้ายด้วยหอมซอยนะคะแม่จ๋าก็จะเอาไปต้มให้เขาแบบสลดแหน่นิดนึง เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะแม่จ๋าจะกินคู่กับยำไข่ต้มนะคะสำหรับมื้อนี้เนาะเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะเมนูข้าวต้มข้าวโอ๊ตของแม่จ๋าเมนูง่ายๆค่ะ มื้อเช้าแบบเร่งรีบนะคะ ก็สามารถเอาข้าวโอ๊ตเนี่ยมาเฮ็ดเป็นข้าวต้มง่ายๆแบบนี้ได้เลยเพราะว่าข้าวโอ๊ตต้มง่ายค่ะพี่น้องใครอยากกินโจ๊กก็เฮ็ดได้แบบว่ารวดเร็วทันใจ สองสามนาทีก็ได้กินแล้วแม่จ๋าก็กินคู่กับไข่ต้มนะคะยำไข่ต้มสามฟองเนาะมื้อเช้าของแม่จ๋าก็จบแล้วค่ะ เดี๋ยวหลังจากกินข้าวแล้วเราจะเข้าเมืองไปหาช้อปปิ้งไปหาเลาะเบิ่งแหน่ว่าช่วงนี้เขาเจ้ามีหยังขายแหน่มีเอ่อเสื้อผ้าแฟชั่นมีหยังนู่นนี่นั่นมาใหม่แหน่นะคะ เพราะว่านานแล้วที่แม่จ๋าไม่ได้ออกมาช้อปปิ้งแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นเมือง innsbruck ค่ะพี่น้อง ซึ่งก็คือแม่จ๋าก็บ่ค่อยมักดอกหลังๆเนี่ยสังเกตแม่จ๋าบ่ค่อยมาหาช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้ารองเท้านู่นนี่นั่นอิหยังปานใดนะคะ เพราะว่าเหมือน อิหยังต่างๆ มันเริ่มเปลี่ยนไป ความคิดความอ่านอิหยังเริ่มเปลี่ยนไป เริ่มเบื่อ เริ่มบ่อยากอิหยังแล้วนะคะ แล้วก็เบื่อในการเข้ามาหาชอปปิงมาลองเสื้อผ้านู่นนี่นั่นนะคะ เราก็มาถึงห้างกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือแบบว่าน้องอเล็กกับป๊าป๊าก็จะแยกไปต่างหาก ส่วนแม่จ๋าก็จะไปแยกเอ่อช้อปปิ้งต่างหาก เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันที่ร้านกาแฟนะคะ
อเล็กซ์ ครับ
เมนูวันนี้บรอกโคลีลวกกับน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปินี่มื้อนี้แม่จ๋าเฮ็ดแบบว่าเอาพริกกับกระเทียมอิหยังต่างๆไปคั่วนะคะ แล้วก็มาตำแล้วก็ปรุงเป็นน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็เฮ็ดซุปสดนะคะ ซุปเนื้อ แล้วก็อันนี้จะเป็นตอนแรกแม่จ๋าว่าจะเฮ็ดไข่เจียวนะคะ ทีนี้ก็เลยแบบว่าเออบ่อยากกินน้ำมันก็เลยเอามาใส่พิมพ์อันนี้นะคะ แล้วก็เอาไปใส่เตาอบนะคะ อบเนาะก็จะคล้ายๆแบบว่าไข่ตุ๋นแหละเออนี่
Mama, Mama,
หยา
I don't want cow.
อเล็กบอกไม่เอาข้าวขอกินไข่ตุ๋นอย่างเดียว ก็จะคล้ายๆไข่ตุ๋นเห็นบ่นี่นะคะแม่จ๋าก็จะใส่อ่าเป็นโอ้น่ากินมาก ใส่ผักได้ตามที่เราชอบ เด็กๆคนไหนไม่ชอบกินผัก ถ้าเฮ็ดเมนูแบบนี้ใส่ผักลงไปเด็กๆก็จะมักกินผักค่ะ อันนี้ก็จะมีบรอกโคลีมีหอมแดง มีอ่ามะเขือเทศนะคะ นี่เนาะเมนูง่ายๆข้าวแลงสำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้องนี่นะคะ โอเค มามากินข้าวกันค่ะ เป่าระวังร้อนด้วย ไข่ตุ๋นเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อือฮึ
อือหือ ซุปก็ร้อนเอาระวังนะ โอเค เดี๋ยวมามากินก่อน กิจกรรมในวันนี้ของพวกเราก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง แม่จ๋าก็จะวนเวียนอยู่แต่ในครัวนะคะ เฮ็ดอาหารการกินนะคะ นี่แหละแม่จ๋าถึงคุมน้ำหนักบ่ค่อยได้ ชอบกินของแซ่บๆค่ะ กินข้าวเสร็จแม่จ๋าก็จะเข้าสวนต่อค่ะ ไปสำรวจสวนผักนะคะ ก็จะวนเวียนอยู่ประมาณนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจากไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ มีความสุขไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ